บัวเพ่งที่เป็นลูกไผ่เฮือนใดเนี่ย โอ้พี่น้อง นี่เบิ่งสลัด กำลังสิห่อ สลัดกรอบ เดี๋ยวสาวโอสิลกเอาต้นใหญ่ๆ พี่น้อง งามอะไรผัก สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบกับสาวโอและก็น้องบัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสองเอื้อยน้องสิมาเฮ็ดตำบักหุ่ง
อันนี้เห็นบ่สลัด แล้วก็ปิ้งปลา
คิดอยากตำบักหุ่ง มื้อนี้บัวสิเป็นเชฟ เดี๋ยวสาวโอสิปิ้งปลาพี่น้อง เตาอยู่ในทางหน้า มันบ่อยากเห็นปานใด ปิ้งปลาก็สิปิ้งแบบธรรมชาติได้ มันจึงแซ่บ เอาไม้เสียบเสียบ ไม้ปิ้งสาวโอได้นี่พี่น้อง <laughs> ได้บ่เดี๋ยวนี้ ปิ้งปลา อีพ่อ ปลาอีพ่อไปขว้างแห อีพ่อได้ปลาข่อนำได้ มื้อนี้สาวโอบ่ได้ไปนำ มื้อนั้นอีพ่อบ่ได้หลายปลา มื้อนี้อีพ่อได้หลาย ได้ปลาข่อ ได้ปลาอันนี้พร้อม ใหญ่โพดว่าสิ <laughs> อีแม่ตกใจ ไม้เสียบปลาสาวโอ
เสียบปลานิล
น้องบัวพาไปเสียบปลานิล นี่ อ๋อ เดี๋ยวสิสลับกล้องให้เบิ่งใกล้ๆ เอา บ่ได้เอาน้ำมาล้าง แม่เอาน้ำมาล้างมือดีกว่าแม่ อยู่ละลาย นั่งไปนั่งมาเนาะบัว ใส่อีแม่เลยเด้อบัดนี้ เอา แม่เอาเหล็กปิ้งลงมาเลยเด้อแม่เด้อ ได้แล้วเนาะ ตัวน้อยได้สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ผ่าเคิ่งเนาะ
ผ่าเคิ่งเอา
เดี๋ยวสาวโอเฮ็ดแล้วสาวโอสิให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนี้ยับกล้องให้เบิ่งก่อน เอาแล้วปิ้งปลาพี่น้อง นี่ปิ้งปลา พอแล้วนะบักหุ่งค่ะ เอาพริกปิ้งปลา เดี๋ยวจึงตำเบิ่ง เอ้ย เฮ็ดตัวนี้ก่อน ขึ้นอีกนิดนึง ไหม้แล้วบัว หอม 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 หอมแล้ว หอมแล้ว เบิ่งก็เฮ็ด ย่อขึ้นก่อนปะ นี่เห็นแล้วบ่บัดนี้ เห็นคักปานหยังดอกบัดนี้
ตกลงหั่นก็สามหน่วยนะ
อีแม่ อีแม่เราเป็นห่วงเตา เราบ่ใส่เหล็กปิ้งบ่ลอย บ่ใส่นะ เฮ็ดไว้มันถึงแซ่บเนาะ นี่
มึงแน่หลานชายมึงอีโอ
อาย มึงเฮ็ดหยังกันนะฮะ หยอกหลานพี่น้อง <laughs> ขากอะไรหอมห้อยหอย บัวอยากข่าวน้ำลายแตกอยู่
อายเอ้ย อายเอ้ย กูได้หลานได้หลานมาอยู่น้ำกูได้
มาแต่เมียจ้า ไปเว่าดังๆนะกับหลานจะไปเว่าทางอื่นนะจุภาพชิถ่ายคลิปเนี่ย
หลานอีคงอยู่ตะโดงหลานตะโดงมาอยู่น้ำกู พอมันไปอัน ทุกแหมานี่นะ พอมันบอกคงบอกว่า
เทียบแล้วเนาะ
ให้เขามาขายทอดพัดแหละเอาเงินแล้วไม่เท่าเด้อ เขามาขายสมังกรมาขายทอดพัดกามาแล้วมาเธอมาเป็น
เสียบซองเนาะ เอามันคือได้ตัวเดียว มันคากระตูนเอาใหม่อีกแล้วฮะ
เออ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ได้แล้วตัวนะคะ
เอาเงินเธอไปซื้อ
ได้นั่นแล้ว
พี่โอไปซื้อน้ำหวานเธอพอมัน มันกินอิ่มแล้วยังถุง มันว่าอันตู้อันเฮาอันกินให้เด้มันว่าก็ให้เฮาเอามือ ให้มันเอามืออีก
นี่ มาพี่น้องมา ค้างหัวมันหั่นลอยดอยดอยหัวมันลงมันจึงมันสุกทางหัวมันจึงแซ่บ หอมเลยได้พี่น้องมาเด้อ
เฮ็ดอย่างอีก รอเฮ็ดอย่างอีก
ไม่ก็ตัดเอาแบบนี้มันจึงแซ่บเฮ็ดแบบอยู่ป่าอยู่ดงหั่นนะ
ตายเอ้ยมึงดูเอาจะหนึ่งไหลลูกเอ้ย ตายเพราะกระปุกกับผีอะไร
เออได้ว่าไปสอน
ได้พอได้กิน
เออ
เบาะนึงขลาดนึงเบาะนึงขลาด
ตัดใหม่ก่อนบ่ได้หรอก
ได้แล้วอีกฟอง
ได้
ที่กูมายังกูขอเนาะ ขยันในขยันต่าง
สบายดี บ่นะอันนี้แล้วมันลืมเลยมันลืมเลยทีเดียว
ใหม่ได้เหรอ
ตัวนี้ฮะมันมี
อ๋อมันจวดๆเลย เฮ้ยแซ่บเด้อสิบอก <laughs> ฮะปิ่นบ่ลอย
มันกินบ่ได้
ป้อนข้าวน้องหันเด้อลูกเอ้ยป้อนข้าวน้องหน่อยลูก โยเอาลูกโยเอาน้องหัน หลอนเอ้ย ให้เฮ็ดหยังลูกเอ้ย ป้อนข้าวน้องแล้วจกเอาละอัดลูกติบเข้าหันมันกระด้างลูกเอ้ยอัดแม่ติบเข้าในยังไข่ปะในนั้น จกเอาละอัดลูกทิพเขานะลูก เออ
เจ้าก็เฮ็ดซอย เฮ็ดแบบ โอ้
โยกเอาน้องนะลูกโยกเอาน้องนะลูก
ล้างมือตลอดเลยนะฮะ
ยังเหลือเท่าใดอุ้ม อันนี้28อันนี้5อันนี้3
แป้งนัวก็เอาแล้ว
เอาไปให้อีแม่พุ่นนะอย่ามาให้ข่อยนะ ไปแม่
อ่ะ
เอียงแม่เป็นนัวเจ้านะคะสเปด เกลือเป็นนัวนั่น ว้านี่พี่น้อง ตาแซ่บอะไรหอมหอยหอย
อาบีแตกบอกเลย
โอ้
ปิดเบรกปิดเบรกบัตรเตะสิมอ
โหน้อง นี่ ใช่บัวตัวใดเป็นตาแซ่บมาสุกเลยพริกได้บ่บัว
ไอเอ้ย เบะเราไม่คือนะเบะมาแล้วไม่ลูก
กินแบบอยู่ป่าอยู่ดงมันจึงแซ่บ
อยู่ไม่ยากอยู่นี่
<laughs> มันอยู่มันยา เอาอันนี้ขึ้นไปใหม่อีก
มันบ่มีมือจับ
เอา มึงนี่ก็ปึกแน่พ่อแน่
มีแล้วแม่เรา
ตัวใหญ่ชุกก็มีแห้ง
ยังกินยาเจ็บโหกินยานะลูกเด้อ
ถ้าแต่ตัวใหญ่สุก
บ่แม่เราว่า
ค้างทางอันนั้นแหละเออ
อีหยังอันนะ เออ กินยานะลูกเด้อ ได้
อืมอืม
พริกได้บ่บัว
อืม ยัง มาไปไหม
เอามึงก็จะเอาอันนั้นสอดเข้าไปแหละ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ
มันอยู่ไม่ยาก
หอมห้อยหอยควันตู้ไอ้ตัวแป้งเด้อลอยเบิ่ง พกอะไรไปเอาหน้าตำบักหุ่งให้กันเด้อ สรุปเลย
ไปไหม
ไม่หรือตุกอะ
อ่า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 
เอาตำ
อ่าตัวนี้ออก
โอ้ <laughs> ปิ้งปลาพี่น้อง บัวปิ้งที่เป็นลูกไผ่เพื่อนไหนเนี่ย ดำคลอยอยู่ปิ้งปลาแบบนี้แหละจึงแซ่บมาตำบักหุ่งไปมาเฮ็ด เอาเครื่องตำมึง แซ่บๆเด้อ
แล้ว
ฟ้าข้าวเหนียวเนาะลืมข้าวเหนียว ขึ้นเอาอยู่เทิงจังหน่อย
ตัวนี้สันก็ใส่แป้งนัว
ตามกระโต๊ะกับปินหนามันใช่ท่านผู้ชมพี่แหละเออ อย่ามาใกล้ได้แมงวันเลย มือแสบ
พอบอกเผ็ดอย่าอีก
อีก ไหมหมดเลยเนาะ <laughs> เป็นตาแซ่บอยู่ไรนี่พี่น้องอ้อๆๆนี่ตัวบักใหญ่
ดับคดี
ดำคือหรือ สุกแล้วนะอันนี้ฮะ
ลินมานำอันนั้นเด้อมานำสาวนางเด้อลินเด้อ เห็นบ่ แม่มึงว่ามานะมานำสาวนางเด้อมาเฮาเฮนี่อุ่มเด้อ เห็นบ่
ไปเสียน้องมันได้นะ
ป้าเฮาแม่เฮาพอมึงอยู่หันเด้อ เห็นบ่ลิน ไอ้ลินมานำสาวนางเด้อนำบาจิตเด้อ
ไม่ได้อาเคียง
ยินบ่
เรื่องสี่ น้ำตาลกะปิใส่กะปิ
จะมีพอละบ่
เออพอ
แต่ละโต๊ะที่เอิ้นนั่น ให้ไปอยู่อันไหนกับพานุล้อคันใด โอ้ ผู้เพิ่นเกิดเพิ่นคันใด
หอมพี่น้อง หอม
มักล้อแท้ๆแหละ
ปิ้งแบบนี้ได้จึงแซ่บใช่ว่าหมักแบบนี้ปิ้งแบบสะอาดสะอาด <laughs> มันบ่แซ่บเฮ็ดแบบสกปรกแหน่หน่อยหนึ่งนะจึงแซ่บ
ตักพอนเอากะปิไปใส่หลาย
ขัดปูสตีนขัดปูสตีนยันไปพร้อม
จะเช็ดหยังพอต้มปลาคอ พอโซได้ปลาคอใหญ่มานี่แล้วขวางแหต้มสากกระเบือนี่แหละพี่น้อง
ไอ้เอ้ย
หยังวะ
ไอ้
ใส่หมาก
มันบ่ได้อยากว่าในเมฆที่ใด
มาดู
ไอ้
เย็นละ
มักเล่นน่ะไว้เจาะเด้
เออเนี่ย
<laughs> หลักดมตลอดพี่น้อง ป้าเอ้ยมาเด้อ เอามักเล่นมาแน่ แล้วเลยเด้อชวนแม่จะมาแม่ ห้องน้องตามากินนะพี่น้องเพื่อนน้องตาทางหลังป้าวีแบบป้าจักสิปิวตอนไหน
โป๊ะทางหลัง โป๊ะทางหลังคอยมาค้างชุดไทยบ่เห็นปลา
เพื่อนน้องตาทางหลังห้องน้องตาเอามักเล่นมา
หมักนาวน้ำลาย
สมให้เสียแล้ว
ตามไป
หอมดมตลอดเนาะโอ้บ่ได้ดอกเห็นมันหอมเที่ยวแต่ดม
ปลาแดกเนี่ยเอิ้นค่ะ
บ่ฮู้อย่าเว้านะจังน้อยสิว่า
บ่ ถาม ซื้อพอบ่ปลาแดก
พอแล้ว ตา มานะแม่ เอามักเล่นมาแน่เจ้มาไว้แล้วหอมหอมแม่มานะแม่ แม่พายทิพเข่ามาพร้อมเด้อแม่
อุ้ยน้อยอหลี
อย่างน้อยพอแล้วนะ มันบ่พอจึงตื่มมามันเค็มบ่แซ่บ สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องตัวดำๆนี่แม่นน้องบัวเด้อปิ้งเด้อบ่แม่นชะโอเด้อ ซูนปาก
กับตัวไอ้ ใช่มักเล่นค่ะ
มา มาจ้า ที่นั่งที่เจ้า
เหม็น
ยังไม่ได้อาบน้ำ
ปาดไว้แล้ว สลัดพี่น้องสลัดกรอบๆปลูกเองกับมือปลอดสารพิษนี่ก็ผักบงลกเอามากิน
กินแต่สลัดตอนนั้นละ
<laughs> อย่าหาเว้า
อ้าวน่าปลาคอ
ฮะ
ปากกลางเลย
บ่นะอันนี้ก็ปลาได้กินนี่นั่งลง บ่ลงมือเองตำเอง
หมักเล่นบ่ใส่สองหมดเลย
ฮะ
ใส่หมดเลยบ่
อีหยัง
อันนี้
ใช่มันเลยนะ
สมมติโลแลมจึงแซ่บ ห้องจานก่อนว่าเห็ดแบบงามๆนะสลัดนี่มันบ่แม่นแนวเนาะพี่น้องสลัดกรอบ มันกรอบ
อันตอนนั้นหน้ากรอบแห้งเนาะ <laughs> นั่นละ
กรอบเกิน
ตอนนั้นแห้งกรอบ
ปลาปิ้งปลาก็แบบบ่ปงเลยได้ยันตาหลักกิน
เธอเมื่อไหร่แก
ตาว่าอย่าเพ้ออย่าเพ้อตาว่าเพ้อบ่ได้โดน
ชิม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 
เอา
ตามเลยนะ
ตำรถนะ
ทำเลยบ่
เซฟกระทะเน่า
เจ็บกระดาษหนาวตาว่าให้บัว
ใช้หมดบ่
เออเมื่อแล้วฟ้าตำหยวก
ใส่ไปก่อน
คือสิบ่เผ็ด
ซิมเบิ่งก่อนให้น้องโชว์ซิมซื่อๆเด้อยังบ่ได้กิน
ชิม
บัวเห็ดเป็นไผ่ไหม
นับไปประมาณลบออกยังไม่ได้กินนะ มันจะ
เป็นไผ่ไหม
อาบน้ำก็จะได้เอาผ้าน้ำตัวลง
จะเจ็ดอะไร
แล้วเจ้า
ป้าหมด
อ่ะ เอาเลย
เอาแล้วนะ เอาชิมไหม
แซ่บบ่
คือสิจาง
ชิมจ้ะ เอาจางเรียกว่าจะ
น้ำปลาหนึ่ง
น้ำปลาไปเอามาไปแล้ว
ปลาแดก
แซ่บ
ใส่ลายชะนอ
ไป
ใส่หลายๆกันหัวหลาย
เสียรายเข้มร้ายเต้ น้ำกินก็บ่ได้เอามา เอามา ไปเอาแม่ <laughs> เพื่อนก็ขี้ขันลูกใส่แต่น้องเข้มแล้วบัดนั้น บ่เอากระยาหน้าหลายพยาก็แลนกินนะบ่มีอันนั้น
นั่นกระตุกนั่นเนี่ย
เออเอามากินเลย
นำ
เอาเลย
อ่ะนี่เอาไปดู
เจ้าบ่เป็นคนหายปลา
ต้อง
ไปดูใครกิน ให้กินกูหายตำแข็ง
คิดว่ามีคนสวบไป
นั่นละมาหุงตำ
โอ้ยคะแนนเจ้ากินเมิดแม่
กินขี้เด็ก
นั่งนี่เจ้าอีแม่ตานั่งนั่น
กินขี้เด็ก
มาพี่น้องมา
อืมแล้วได้
แล้วบาทนี่
แต่ว่ากินผู้เดียวก็บ่อิ่ม
เอาชินั่งมึงจะกินใช่
นี่จาน
ใช่เขาค่ะบอกค่ะอยากกินข้าวี่
น แล้วเรียบร้อยตำบักหุ่งมาพี่น้อง
ข้าวขอมัน ผมนี่ใส่
ลุย
ลงโปก
กินแม่ปลานี่
ข้าวมันเอากระมืด
ฮะ
ลงโปกเลย
เขาแม่ยังหนึ่งขอยังหนึ่งอยู่เขา
ยานะ เมื่อแม่ไปโต
เดี๋ยวอยู่ข้างนอกด้วยค่ะ เอาดูปันหนึ่ง
ใช้แล้วมัน
ใส่มันไปมันหายแล้ว อุ้ม
มาแม่
อุ้มแล้วเลยได้อุ้ม
นี่คืออะโตตาแซงอันนี้นะ
อุ้มอีแม่ใช่เมื่อเอาติ๊บข้าวอุ้ม
เมาแล้วกวาดเหือนอันนี้
นี่ก็ใส่ถุง อุ้ม
แม่เอิญดูบัตรหนึ่งแม่
อีแม่ใช่เมื่อเอาติ๊บข้าวมากินข้าวอีแม่อยากข้าว
ขึ้นมา เมื่อยเป็นมันเรา
พี่นาง ป้าสลัดกรอบผักอะไรผักบง
ตอนนั้นแห้งกอบหันจะเอาตัวนั้น
มาเด้อกินตำหุงเด้อ
ไปแล้วบอก ไปว่าดูบัตรหนึ่งแม่
มันไปเลย
เมื่อยเลยมันมา
แบบ
เผ็ดกระโดด
ลองดูค่ะ
อร่อยเป็นสลัดกรอบตัวนั้นมาอ๋อหอมอร่อย
ผักบงไว้หน่อย
กินตำหุงนะแม่เจ้า
แม่เอาปะ ก็เหมือนเผ็ดกับว่าเผ็ดแม่ค่ะ
เผ็ดบ่บัว
ไม่จำปลา
แบบนี้มันจึงแซ่บ
คัน
มาพี่น้อง ใช่แม่เจ้าได้สละ
เอาห้าม
ต่อฮะป้าคมอลิปาเนี่ย
ผักกบ
คมมันบ่กินดอกตัวนี้คมโพด ผักออร์แกนิกของป่าเจ้า
คือจะกินเป็นไงต่อนะ
ผักออร์แกนิก
ของปลอมให้เขาตรงนี้กรอบอีกอันนี้
เวียดมามันเวียดเด็กเอามา งาม
เพื่อนมันเป็นยังวะ
ใจบักหุ่งเนื้อออกมาพี่นะ อยากกินผักอยู่หลุมฮะ
อันได้ใส่ถ้วยน่ะ เพื่อนค่ะกินกับอย่างอันพากัน
มันข้าวป่า
นั่นก็ไง
ก็ผักหรือผักบ่งฮะล่ะ
โอ้
ผักมันหย่ำสลัดเสียงกรอบกรอบ
หอมหอมมักมี่สุกบ่วะ
มึงบ่ฮ้อมบ่ตำบักหุ่งน้ำกูนี่ปิ้งปลาพร้อมปลาแซ่บ
มันบ่แซ่บสีเบิ่งมักมี่นี่กะ
ผักเด้อ
สุกแล้วบ่จัก หอมหอม
กรอบผักเออ
มันมีอยู่แต่
มักมี่อยู่นี่เลยเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็สุกมากบักใหญ่
เราอ้าง5 วันขึ้น
มันมีหนังใบนาง
กินหนังมันบอก
มันมีหนังสิแซ่บนะ
เหมือนอยากนำอยู่ไกลยังมา
นั่น หัว
ดูแล้ว
หลานเจ้าเชียร์
ต้องสลัด
นั่นแหละ
บัวกระชวนผู้บ่าวกินแน่
คนละประเทศ มาเด้อกินกันเด้อผู้บ่าวผู้แบวผู้แพ้ผู้บ่าว
อย่ามาได้สิบอีอยู่กินได้ ครบมา
คมแห้งหรือปลา
ป้าตากินข้าวใจขาดเลย
ผักบ่งกำลังงาม คือตำบักหุ่งเมิดมันมา
มาแล้วแม่
ยังเห็น
บางเจ้าเนาะแม่เนาะ
มาบังขยานนะพัด
นี่แม่ จะเบิ่งมักมี่ค่ะ อยู่ในเงา
มาคือข้าวไปเอาก่อน
เอาไปเอา เอาน้ำมากินในเรื่องมีบนน้ำอยู่ยัง
หอมหอมหอมตัวใดวะ
มาตบเบิ่งดู จุกแล้วฮะ
เอออีเมมันน่วมๆละได้ตัวนี้
เออ
ได้หลายบ่แม่จะสอนกุ้ง
นมก็ชุกเลยลูก
ของป้าบ่
มันชุกแล้ว
น่วม
นมแล้วชุกแล้ว
ปะจ้า กุ้งจะได้หลายบ่ กุ้งหัน
มักมี่สุกแหละ
แบ่งมาพี่นะเด้อ
มันตบปุ๊บปุ๊บ
แม่นเคยเว้าเลยหอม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 น่ะ
เช็ดกลางปลาติดคอ
พยายามเก็บเอา
มันชุกแล้วอันนี้ฮะ
ให้พ่อบอกให้มาตัด รีบรีบอยู่กระปก
ตั้งอยู่ขี้ดินเลยเนาะ
ก็
ถูกเธอเหรอ
ลูกบ่จ้ะ นี่เฮ้ย พอตบมันยานจนออก มันม่วนอยู่ นี่วิเอา เอาเลย <laughs> กระปัดเทิงเลยก็มาให้เล่า
เอามากินหัวมัน
ก็พระในเด้อมื้ออื่นจังเฮ็ดปลาแห้ง
ขึ้นมา เอามาจีพี่
คิดว่ามากตัวนั่นแต่คอยตบตบ
มาแม่กินตำบักหุ่งเลย
สิปิ้งบ่
เพิ่งปลาทำได้หลายบ่
เมื่อหน้าปากว่าชื่อ
นางเอ้ยเด็ก
เออปลาโลดจ้ะ
นางเอ้ย
ปลาตัวขังเงื่อนคือ
คิดว่ามีปลาตัวจะสอนได้เอามาปิ้งกินตำบักหุ่ง
มันบ่ได้
เราควงให้บ่เนี่ย
ได้เลยปลาโขผมตกใหญ่นี่
อยากบ่หมักมีหันบ่ ฮะ
ป้าลุงไปมื้อนี้เดี๋ยวลุงนะ
เขาอยากหมักมีเดี๋ยวนี้ มาให้ลุงกิน
อีหยังวะ แม่เจาะ
จะไปยังหวัน
เอามีดขึ้นน้ำก็
อิ่มแล้วสะโอยังแต่น้องตาน้องตากินหลาย <laughs> โชอิ่มแล้ว
คือหอยปังแซ่บๆหอยสลี
ให้ฟังแต่เยอะอย่างนี้ มันจะรีกินแต่หัวมัน
บัวบัวกินแต่ซีดมันยังเหลือแต่กาบมันพี่น้อง
ยำ
<laughs>
ยามใดก็กินนะ
บัวเมื่อจากหน่อยมาข่าวเด้อสิลงสวน
บ่ค่าพายแตกเนาะ
ตาลงหดผักบ่ ข้างนอก อิ่มกินแล้วแล้วอิ่มอุ๊กอย่างเดียวเลยโซ
เอา เขาไม่กินแล้วนี่แต่เฮาก็กิน เลือดจางแห้ง
ฮะกินยัง
เฮาเกิดจางแห้ง
เจ้าหันยังกิน
อยาก
<laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง จบคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยในนาทีนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าโอน้องบัวน้องตานะพี่น้องอ้าวบัวหายไปใส่คือไปนั่งอยู่แกยังมานี่เออผู้ว่าบ่เห็นน่ะ
ลืมส่วนแล้ว
มันจะหมด
<laughs> เดี๋ยวไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย